สบายดี LT Vision ครม.ไทยรับทราบเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวครับว่าที่ประชุมรัฐมนตรีหรือครม.ได้รับทราบการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวเพื่อดำเนินการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซตามที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เสนอทั้งนี้โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซซึ่งได้ดำเนินการโดยกรมทางหลวงขณะนี้ได้ดำเนินการจ้างบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาควบคุมงานและบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างและได้ลงนามสัญญาจ้างเพื่อการก่อสร้างเรียบร้อยแล้วซึ่งการดำเนินโครงการดังกล่าวมีความจำเป็นต้องเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวระหว่างบ้านดอนยมตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยบ้านกล้วยอุดมเมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวเพื่อดำเนินการก่อสร้างร่วมกับอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายบุคลากรยานพาหนะเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างซึ่งการดำเนินการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวดังกล่าวกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอให้สมช.พิจารณาเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวเพื่อดำเนินการก่อสร้างและเสนอให้ครม.รับทราบในครั้งนี้ครม.ยังได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดทำเงื่อนไขข้อกำหนดและการควบคุมดูแลไม่ให้มีผลกระทบในด้านต่างๆและดูแลให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายและกระทบต่อความมั่นคงโดยต้องปฏิบัติตามมติครม.ที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดได้แก่มติครม.เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เรื่องแนวทางปฏิบัติการและควบคุมก่อสร้างถนนหรือกระทำการใดๆบริเวณชายแดนและเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรื่องระงับการก่อสร้างถนนบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับให้กระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำความเห็นของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไปพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องซึ่งสสช.ได้มีความเห็นว่าการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวดังกล่าวควรกำหนดเวลาเปิดปิดในแต่ละวันรวมถึงกำหนดประเภทของยานพาหนะเครื่องจักรอุปกรณ์บุคคลเข้าออกและจำกัดอาณาเขตพื้นที่การข้ามแดนให้ชัดเจนเพื่อมิให้จุดผ่านแดนชั่วคราวถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นรวมทั้งเร่งรัดการจัดการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ทั้งนี้ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า จะช่วยพัฒนาการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมขนส่งระหว่างไทยกับสปป.ลาวอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้า รองรับปริมาณการดำเนินการท่องเที่ยว การขนส่งสินค้าที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งลดความแออัดในการขนส่งสินค้าไปยังสปป.ลาว และประเทศใกล้เคียง ในส่วนของการก่อสร้าง กรมทางหลวงรายงานครับ ว่าได้มีการวางแผนรองรับ และดำเนินการป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในประเด็นต่างๆ เช่น การกัดเซาะตลิ่ง การเปลี่ยนแปลงทิศทางของน้ำเป็นต้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี